รัฐบาลจะแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร การตัดต้นตอการผลิต จำหน่าย การสกัดกั้น ควบคุมการลักลอบนำเข้า การปราบปราม และการยึดทรัพย์ผู้ค้า การค้นหาผู้เสพในชุมชน เพื่อเข้ากระบวนการรักษา
ขณะนี้ผมอยู่ในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันปราบปรามยาเสพติด ซึ่งผมได้ให้นโยบายไว้ เรามีความมุ่งมั่นในการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง ที่จะทลายเครือข่ายแล้วก็จับกุมผู้ค้ารายย่อยในชุมชนหมู่บ้านและตำบลให้หมดสิ้นไป
จากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี แพทองธาร ชินวัตร ที่ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง รวมถึงนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่กำหนดแนวทางเชิงรุกรวดเร็วและยั่งยืน ทางตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก ได้ตอบสนองนโยบายอย่างเต็มกำลัง มีการประชุมสั่งการและวางแผนปฏิบัติการร่วมทุกหน่วย จนเกิดเป็นผลการดำเนินงานที่เห็นผลเป็นรูปธรรมในครึ่งปีงบประมาณที่ผ่านมา ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกสามารถหยุดยั้งยาเสพติดได้มากกว่า 900 คดี และนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือชีวิตหลายชีวิตที่ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดอีกต่อไป ในห้วงวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 31 มีนาคม 2568 ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกดำเนินการปราบปรามอย่างเข้มข้น ข้อหาไม่ร้ายแรงเช่นเสพและครอบครองเพื่อเสพรวม 612 ราย ข้อหาร้ายแรงเช่นครอบครองเพื่อจำหน่ายรวม 350 คดี ซึ่งถือว่าทำได้ถึง 78% ของเป้าหมาย ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ยังมีการดำเนินคดีสมคบอีก 6 คดีจากเป้าหมาย 9 คดี รวมถึงจับกุมคดีฟอกเงินได้ 1 คดีตรงตามเป้าหมาย และที่สำคัญมีการยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดไปแล้ว 121 รายการ รวมมูลค่าเกือบ 12 ล้านบาทจากเป้าหมาย 27 ล้าน ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ 2568 จนถึงปัจจุบัน ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกได้ดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หลายราย พร้อมของกลางจำนวนมาก เช่น เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2568 จับยาไอซ์ 35 กิโลกรัม เคตามีน 34 กิโลกรัม ในพื้นที่สภ.องครักษ์ และในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ได้จับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาบ้า 80,000 เม็ดในพื้นที่สภ.เมืองนครนายก แต่แค่การจับกุมไม่พอค่ะ เราต้องป้องกันและแก้ปัญหาให้ยั่งยืน
โครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร เราดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืน โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างสังคมที่แข็งแกร่ง และมีความรู้ความเข้าใจในการต่อต้านยาเสพติด ได้เดินหน้าใน 6 ตำบล 12 ชุมชน โดยมีตำรวจเป็นแกนหลักพร้อมด้วยหน่วยงานท้องถิ่น และหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขร่วมดำเนินการ ปัจจุบันได้ดำเนินการขั้นเตรียมการเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาพลตำรวจตรีปราโมท งามประดิษฐ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดโครงการชุมชนยั่งยืนในพื้นที่ด้วยตนเองปัจจุบันกำลังเข้าสู่ช่วงของขั้นการปฏิบัติการ ซึ่งได้ดำเนินการออกเอ็กเรย์สุ่มตรวจหาผู้เสพ เราสุ่มตรวจผู้เสพไปแล้ว2รอบ ครั้งแรกพบ 33 คน และครั้งที่2พบอีก 8 คน จากจำนวนประชากรที่มีอายุระหว่าง 12 ถึง 65 ปี จำนวน 5,347 คนดำเนินการเอ็กเรย์ไปแล้ว 1,404 คน คิดเป็น 26.26% ทุกการจับกุมคือการช่วยชีวิต ทุกการเอ็กซเรย์คือการป้องกันอนาคต ทุกโครงการจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อพวกเราทุกคนร่วมมือกันค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกเดินหน้าอย่างจริงจังและจะไม่หยุดจนกว่าสังคมจะปลอดยาเสพติด